ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ทั้งหมดแถว ตรง วันทยาหัด
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่
มือลง ขอเชิญทุกท่านถอดหมวกค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ขอเชิญทุกท่านสวมหมวกค่ะ
ราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนก่อนที่จะทำงานนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่อยากคุยกับพวกเราอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็ขอบคุณนะครับที่การจัดงาน ประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ สำเร็จไปด้วยดีนะครับโดยความร่วมมือของทุกฝ่ายได้สถานที่ แห่งใหม่ขึ้นมาก็คือสนามกีฬาที่ได้รับการปรับปรุงบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่ได้ปรับปรุง และเราก็จะใช้พื้นที่นี้อีกนะครับ ในช่วงประมาณ 23 24 25 มิถุนายนนี้ และก็วันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับเราจะจัดงานเกษตรแฟร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็การใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เราพัฒนาขึ้น กิจกรรมที่สำคัญก็คือในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ปีนี้เราก็จะจัดกันที่ลาน ปิยมิตรแห่งนี้นะครับตั้งแต่กิจกรรมช่วง เช้าทำบุญตักบาตรกิจกรรมตอนเย็นการวางพุ่มนะครับและก็การจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ และในวันนั้นเราก็จะมีการปลูกต้นดอกผอ.เอ็มก็ได้ประสานดำเนินการตอนนี้ก็ ต้นไม้ปลูกเสร็จหมดแล้ว ก็เหลือป้ายนะครับป้ายนี้เราจะทำให้ตามที่ส่วนราชการท่าน ประสงค์ที่จะร่วมกิจกรรม ต้นไม้พร้อมป้ายก็ราคา 2,000 บาท ตอนนี้มีคนจองเข้ามาแล้ว 43 ต้นนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 4 ต้นนะครับ เพราะคนไหนที่ยังไม่ได้จองนะครับ ก็แจ้งความประสงค์ได้ที่ทั้ง 3 ผอ.นะครับ อันนี้ก็ฝากพวกเราเพราะว่าเราปลูกไว้แล้วก็มีป้ายติดไว้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นชื่อ ถ้าท่านใช้เงินตัวเองก็จะใช้ชื่อท่าน ถ้าท่านใช้เงินกองกลางของสำนักงานก็จะใช้ชื่อสำนักงานได้ และเตรียมที่จะทำลานออกกำลังกายนะครับ ช่วงนี้มันกลางแจ้งนะครับ ซึ่งก็เราจะเปิดในวันที่ 3 มิถุนายนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ทำและก็วันนี้นะครับท่านธนารักษ์ขอความร่วมมือพวกเรานะครับ ช่วยซื้อเหรียญนะครับ 1 บาท สภาพการกำลังใจ เราจะไปวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ มีช่วย ซื้อเหรียญนะครับเหรียญแต่ละส่วนราชการอื่นเขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ของเรายังรกอยู่นะครับก็ต้องทำ แต่มันก็ยังมีพื้นที่ว่างระหว่างหน่วยที่ไม่มีเจ้าของ เช่นพื้นที่ระหว่างของสหกรณ์กับทางของศาลตรงนั้นยังว่างอยู่ยาวพอสมควรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ ของส่วนกลางที่จะไปดูแลนะครับ ก็จะเคลียร์ทั้งหมดให้เรียบร้อยสวยงามก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกส่วนดูแลพื้นที่ของตัวเองให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ถ้า วันที่ 30 ยังไม่เรียบร้อย ผมก็จะส่งทีมไปทำให้เรียบร้อยและเก็บค่าใช้จ่ายจากท่านนะครับ
ทั้งหมดตรง วันทยา ฮัท มือลงค่ะ ขอเชิญทุกท่านนั่งแถว